สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องเสี่ยเหินรถไถวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ นี่จะพามาเปลี่ยนผานคนเดียวนะครับ ง่ายๆครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็จะคลายตัวนี้ก่อนนะครับ โอ้โห มือเดียวไม่ได้ครับ นี่นะครับ คลายลงให้ผานใบหน้าถึงดินนะครับ แล้วก็ พอนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาไม้มาค้ำไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาโยกดูครับอ่าถ้าอย่างเงี้ยครับก็แสดงว่าถอดได้แล้วนะครับ แล้วเราก็มา ดูนะครับ แล้วเราก็ ยันแขนกลางช่วยอีกนิดนึง แน่แน่เอาลง ก็ หลุดแล้วครับ ต่อไปมันก็จะไปใส่ ผานนี้นะฮะ ผานขุดมันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปขุดมัน มาคลายตัวนี้ก่อน โซ่ข้างครับ นี่ครับ สลักก่อนแป๊บนึง นะครับแล้วก็ยกมือยกขึ้นมานะ ก็สลักใส่นะครับ ทำมือเดียวไม่ได้ครับ นี่ครับ อีหยัง เออเดี๋ยวพอใส่ผานก่อน
บอยบัน
อืม
บอยบัน
เออ
ไป
มือสอง ขยับรถไว้หน้าครับแล้วเราก็ใส่แขนกลางครับ เห็นไหมครับมันจะค่อยๆล้มมานะครับ ถ้าเราพอเราก็หยุดนะครับ อ่ะยืดขึ้น ยืดขึ้น นี่ครับ นี่แล้วก็ปรับออกอีกนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ปรับให้มันได้ระดับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ